เยอะ เดี๋ยวพี่ เยอะเป่ายามาเลยดิ โอ้ย ถุงมืออยู่ฝั่งไหน ถุงมือเหรอ เป็นไงบ้าง
แขนหนูบวมอ่ะ
ขยับแขนได้ไหมขยับแขนข้างนี้ได้ไหมโอเค ต้องดามแขน งอน
ปวดมาก
นิดนึงนิดนึงพี่รอแป๊บนึง
เดี๋ยวบล็อกคอผมหน่อยนะ อ่ะโทษครับ
เกิดขาจัง
ท้องไหม
เฮ้ยเป็นไงเนี่ยไอ้สัตว์
แป๊บนึงอย่าเพิ่งจับครับอย่าเพิ่งจับ
แล้วมึงล้มได้ไง เพราะว่าใคร
คนเนี้ยเขาเพิ่งไปเห็นกูก็มาเร็วไหม
เดี๋ยวนะฟังผมก่อนนะ เจ็บท้องไหม
ไม่เจ็บ
มีคันไหม
ไม่มี
ยืดขาได้ไหม
ยืดได้แต่แขนข้างนี้ยืด
แล้วขยับคอได้ไหมเอาคางชิดหน้าอก เอาคางชิดหน้าอกได้ไหม โอเคเดี๋ยวจับนั่งแล้วผมจะพันแขน เอาโทรศัพท์เป็นญาติใช่ไหม
เป็นแฟนครับผม
โอเคเก็บโทรศัพท์ไว้ครับ กอดหน้าอกไว้
ไม่รู้ทำไม
เอามือข้างนี้ประคองตัวเองโอเค ไม่ต้องใส่คอล่าไม่ต้องใส่เลยพี่เอานั่นมา
เขานั่งเหรอ
เดี๋ยวเราจับนั่งแล้วเราพันในนี่เอา
มันหักนะ
รู้แล้วไงครับ รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยว
โอ๊ยเจ็บ
นิดนึงนิดนึงพี่นิดนึง
มีผ้าไหม มีผ้าไหมพี่
หักเหรอพี่
หัก
ไม่ใช่มันไม่ได้ไหลหลุดไง
เพราะว่าไอ้นี่มันดามไม่ได้ไอ้นี่มันดามไม่ได้ไง
โอ๊ยลูก
เจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็น
อ๋อ
นิดนึงนิด
เอานั่นมา แต่แล้ว
เขากำลังช่วยเหลืออยู่นะพี่นะ
พี่ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ผมประคองขึ้นนะนั่งนะ
นิดนึงนิดนึง
นั่งนะไม่เจ็บหลังนะ
นั่งนะเอาเข่าเข้ามาไอ้นี่เลยเอาเข่าขึ้นมาเลย เอามือข้างนี้ประคองแขนตัวเองไว้โอเค
ยกแขนซ้ายขึ้น
ไม่แล้วล้มได้ไงฮะ
เอาผมขึ้นหน่อย
ไม่ใช่ผมถามดู
ประคองศอก
พี่ปวดมาก
ครับผมปวดครับใจเย็น
อยู่วิภารามอ่ะเว้ย
อ่า
แล้วมีไม่แต่ถ้าเกิดไอ้ประกันกลุ่มอ่ะเขาเข้าโรงพยาบาลอะไรก็ได้เว้ย
มันเบิกไม่ได้หมด
ไม่พรบ
พรบ เพราะไหล่เขาหลุด
พรบคือพรบอะไรเว้ย
ภาษีรถอะ
ไม่อันนี้มันรถผมไง
ไปโรงเรียนแล้ว
ก็นั่นไม่เป็นไรคือรักษาฟรี30ไง
ต่อยม้วนนะพี่
สองม้วนสองม้วน
ไปส่งแล้วกลับมาเลยไปส่งปิกแล้วกลับใช่ไหม อ๋อส่งเสร็จแล้ว ไม่รู้ขับโผล่มาเหรอ อันเดียวอยู่ไหม เอาแก
นิดนึงนะพี่
แล้วมันหักกี่ข้างไปข้างเดียว
ข้างเดียวครับ
ไม่ดามไว้เดี๋ยวเขาไปเข้าเปลือกอะ
เพราะว่ามันจะขยับไม่ได้เลย เดี๋ยว พวกผมจะประคองขึ้นแล้วค่อยๆลุกนะ ยืดขาไว้อย่างนี้ครับ โอเคนะ
ใจอยู่นะ
นับ1 2 3แล้วค่อยๆพยุงตัวนะครับ1
2 3โอเคยืนเฉยๆครับยืนเฉยๆโอเคยืนเฉยๆนะ ค่อยๆขยับขาครับทีละก้าวโอเค1โอเคอีกข้างนึงครับขยับตัวเข้ามาครับขยับเข้ามาอีกโอเคแล้วนอนลงมาครับโอเค นอนลงไปนะนอนลงไปนะ นอนลงไปครับ เดี๋ยวผมขยับอันนี้ขึ้นให้นิดนึง ดีขึ้นไหม โอเค พี่ตรงไหนอ่ะ กวนไป กวนไป ทำงานก่อน
พรบรถ